ตลอดระยะเวลา 21 ปีที่ PSI อยู่คู่กับบ้านคุณ การบริการด้วยหัวใจคือสิ่งที่เราทุ่มเทเสมอมาค่ะ และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน PSI จะไปอยู่ใกล้คุณ เพื่อคอยให้บริการลูกค้าคนสำคัญได้อย่างใกล้ชิดค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งสาขาของ PSI ที่เป็นศูนย์บริการครบวงจร เพียบพร้อมด้วยการบริการคุณภาพ PSI สาขารามคำแหง 159 ค่ะ PSI สาขารามคำแหง 159 ตั้งอยู่บนถนนรามคำแหง มุ่งหน้าสู่ถนนสุขาภิบาล 3 ซึ่งสาขาแห่งนี้มีพื้นที่การให้บริการที่กว้างขวาง ไม่ว่าจะลานจอดรถที่สามารถจอดได้นับร้อยคัน รวมถึงพื้นที่การให้บริการภายในตัวอาคารที่กว้างขวาง สะดวกสบาย ด้วยบริการที่เป็นกันเองจากพนักงาน PSI ทุกคนค่ะ
ในภาพรวมของ PSI สาขารามคำแหงนะครับเราจะมีทีมงานด้วยกันทั้งหมด 3 แผนกด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่แผนกแรกนะครับแผนกฝ่ายขายนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับไว้คอยให้บริการในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้านะครับและรวมไปถึงในเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับซึ่งในจุดนี้เนี่ยเราจะเน้นนะครับในเรื่องของคุณภาพและความรวดเร็วเป็นหลักนะครับนั่นหมายความว่าถ้าลูกค้านำสินค้ามาตรวจเช็คภายในวันนี้ ท่านจะได้รับสินค้ากลับไปภายในวันนี้เลยนะครับในส่วนที่2นะครับเป็นแผนก MTech นะครับก็จะมีทีมงานนะครับไว้คอยให้บริการนะครับและคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องงานระบบ MATV Apartment นะครับส่วนที่3นะครับก็จะเป็นแผนก p o l y z นะครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของจานดาวเทียมเนี่ยไว้คอยให้บริการในเรื่องของงานติดตั้งจานดาวเทียมนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งความมั่นใจที่บริษัท PSI มอบให้กับลูกค้าคนสำคัญของเราครับ
สำหรับการบริการณสาขาแห่งนี้จะมีหน่วยงานหลักๆอยู่ 3 หน่วยงาน ตั้งแต่การบริการด้านสินค้าคุณภาพของ PSI รวมถึงงานบริการหลังการขาย ที่จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำตลอดทั้งวัน มีระบบสต็อกสินค้าที่ได้มาตรฐาน สามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว หน่วยงานที่ 2 คือ MTech ผู้ให้บริการสินค้างานระบบคุณภาพสูง โดย MTech ได้มีทีมงานคอยวิจัยและพัฒนาสินค้างานระบบอย่างต่อเนื่อง รวมถึงบริการให้คำแนะนำเกี่ยวกับสินค้าด้วยทีมงานมืออาชีพ เพื่อให้งานระบบที่คุณเลือกได้คุณภาพแบบชัดชัวร์ หน่วยงานที่ 3 คือทีมงาน Polyset ที่นับเป็นหัวใจหลักที่จะคอยให้บริการลูกค้าสำหรับงานติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำสินค้าให้เหมาะสมกับพื้นที่ การเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงการให้บริการแก้ไขปัญหาการรับชมทีวีดาวเทียมแบบครบวงจร สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกครัวเรือน ด้วยทีมงานคุณภาพจากโพลิแซดค่ะ สำหรับ PSI สาขารามคำแหง 159 แห่งนี้ ก็พร้อมให้บริการแก่ลูกค้าทุกท่าน ในวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ส่วนวันเสาร์จะเปิดให้บริการจนถึงเวลาบ่าย 3 โมงนะคะ ทั้งหมดนี้คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เราชาว PSI พร้อมเป็นเพื่อนบ้านคุณ เพื่อนำเสนอสิ่งดีๆ ด้วยบริการจากใจเราทุกคนค่ะ PSI ใกล้คุณ อบอุ่นเหมือนเพื่อนบ้าน PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์